สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เอาแล้วป้าไทบ้าน เอา แผนก ไหนนี่แผนกประกอบเอา ทำ เขาเรียกว่าดึงตะข่ายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำหัวใจชิดกันเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นการที่เอา หัวใจทองร้อยเข้าไป ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ย มัน
หวายไป
ย้อนบ่ โอ้ย นี่ก็จัด ได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ เออ งั้นแหละ แล้วก็
เอาลวดมาติด
ลวดเป็นขั้น เป็นขั้น 4 ซา 5 ใบก็มัด 4 ซา 5 ใบก็มัดนะ คืออยู่บ่ เอาความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
แผนกร้อยก็ร้อยแผนกติดก็ติดก็เร็วอยู่
ก็เร็ว แต่แผนกติดของค่อยน่ะ ยังไม่ลุกตอนนี้นะ ค่อยก็เลยร้อยรอ แผนกติดของค่อยน่ะ ไม่รู้จะลุกตอนไหน
หลับ หลับ
ค่อยก็เลยร้อยรอเลย โอ้ย ได้ขกมาแต่ใส่นั่นนะเนาะ อยู่ในกระตาน้อยนะ <coughs> อันร้อยติดนะก็ไม่ใช่ แล้วสอดได้เข้าไปแล้วได้ไหมทีนี้ เป็นไง แหลมไหม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความพยายามก็อยู่ที่นั่น
<laughs> มันก็จะเลื่อมแมบมาบแมบมาบนะคะทุกคน นี่เราก็นั่งร้อยไป1 ชั่วโมงแล้วได้อยู่ประมาณ5 เส้น <laughs>
วันนี้เราอยู่กับต้นนี้ยัน3 ทุ่ม
ได้ ดูหมอลำยัง6 ทุ่มยังอยู่เลย อยู่นี่แค่3 ทุ่มจะเป็นอะไร
เออ
เราก็เปิดหมอลำซิ่งก็ได้นี่
ทำไมไอ้ปุ๊
เราก็ทำไปด้วย เราก็
เออ
เต้นหมอลำซิ่งก็ได้ตัว
นั่น เต้นตรงนี้เลยเนาะ
<laughs>
เยอะ
มันจะมีไฟไหมแค่นั้นแหละ
เร็ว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 เลย
ไม่มีคนบริการไฟนะ
โอ้
จะบอกให้นะ
ให้ไทยบ้านนอกอยู่กันนะ
เมื่อลุงพันธุ์เราบริการไฟกับบริการเพลงเนี่ยเรา เปิดเพลงเลย
ทำจังได้ปุ๊เอ้ย
เอากะร้อยแล้วแต่
ทำยังไง ขอสายแน่
เจ้าคือสินั่งสูงเจ้าคือสิห้อยได้
อะ
เจ้าสิห้อยแบบไหนเจ้าสิวางแบบไหนนะ
เนี่ยห้อยย้อนลงไปนั่นละ เออเอาตัวนั้นมากก็ได้ตัว
ตัดไว้ละ
บ่ เฮ็ดจังใดสอนแน่ยังเฮ็ดบ่เป็นนั่นนี่
แล้วก็สอดดากมาหาหัว
สอดดากมาหาหัว เราต้องมัดดากมันบ่
แม่น
อยาก
ดู FC
นี่ค่ะเราก็ยังอยู่ในการร้อยอันนี้อยู่นะคะทุกคน
ว้าต้องไปตัดแว่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วบ่
มันมองไม่เห็นหู
มันต้องเพ่งเล็งเท่าใด
เออ
ไหน
ฮะ
ตรงนี้มาตัดไว้นะ
เอ๊ค่อย
มา
อันนี้บ่ปุ๊
อันเผื่อเอาเหลือ
นี่บ่ประมาณนี้บ่
อะไรโอเคนั่นแหละเหลือไว้เผื่ออันนั้น
102 รูบ่
ได้ มันมีสาม
สามหู้คุณบ่
แมน
เนี่ยสามหู้คุณน่ะ
ค่อยว่าจะไปหาแนวมาห้องเอาเบิ่งตัวอย่างค่อย
มาเบิ่งตัวอย่างก่อน
เอ๊ะบางบางบางลังลังลัง ลัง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 ขยับมาทางนี้ มาทางพี่ ห้อยจากดาก รูหนึ่ง
ไม่มีใครมีความสามารถมาแปะนี่เลย
ขึ้นรูสอง เสียบรูสาม
อ๋อ
แล้วก็ไปแล้วข้างหลังก็อยู่ส่วนข้างหลังนะให้มันไปข้างหลังอย่างนี้นะ ข้างหลังคือหลังนะ
หลังคือหลังหน้าคือหน้า
เอ
ไม่ใช่กลับหน้ากลับหลัง
เจ้ากำหน้ากำหลังไปเลย
ไม่ยากกับหน้ากับหลังกับหลังกับหน้าอยู่
<laughs> ร้อยโพเงินโพทอง
จ้า สวเลยเห็นหงหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ยเสียเมื่อไหลสดไหลอยู่แย่อยู่ห้องคุณล่ะ
โอเคหรือเปล่า
ข้าแต่ว่าเอา <laughs> ข้าแต่ว่ากับเอซี
เราต้องมุมก่อนแล้วกัน
เอากับปากก็พูดไป
ได้แล้วบ่
เพราะว่า
เนาะมือก็แย่ไปเนาะ
แรกๆมันอาจจะยังบ่เป็นพอเห็นไปเห็นมาเดี๋ยวมันก็เป็น
เรามัดโค้งๆไว้เฉยทีเนี้ยตรงนี้ถ้าเราจะให้มันตรงต้องล็อกแบบนี้เอาไว้
เดี๋ยวหันไปเบิ่งป้าก่อน
ล็อกแบบ เป็นจังหวะไป
หันไปอ่ะหันไป
หันไปเบิ่งป้าก่อน
ล็อกตามข้อเลย
ไปหันไป
หันไปหันไปหันไป
โอเค ป้ามาดูงานแล้ว
แล้วเราค่อยดึงให้มันโค้งมันอะไรไป น้ำคนเข้ากิน
กระตาหยากระตาสารพัด
จากทั้งเม็ดผักทั้งมีดทั้งเกียวหญ้าตะกี้ยัง ครบเบิด
ได้เบิดทุกอย่าง
อ้าวกูว่ามันเด็กเลี้ยงง่วงมาบอกมือมา
เอามันตกแต่งต้นไม้บ่แม่นบ่เจ้าคือบ่ไปเบิ่งน้ำมัน
เมื่อต้นจานเอาออกและบ่
มันกำลังเอาเลื่อยบ่ใช่หรอ
ต้นจานเอางามันออกมันตามโพดมันติดนั่นน่ะ ไหนกันไหนแล้ว
ย้อนแสงเนาะทางนี้ก็ได้
เออยัดแซงพระอาทิตย์ไปทางนู้นพอดี
เหลือปิงปองออกมานี่นะคะ เราก็จะกลับนะ
คุณพี่เสือบอกจะไปจะไปยังไม่ตื่นเลย
คุณที่เสือหลับละยาวเลยเพราะว่า
คนที่เสียละ
โอ้ยถ้าแม่นสอดแจ้งเลย
ไปไหมป้าที่บ้านแอน
ถ้าแม่นสอดแจ้งนะมื้อนี้แล้วสินอน
ไปกับแอนก็ได้นะเจ้าก็ไปบ้านเลย
สอดเลย
ลูกเข้าไปแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไป
พี่แอนพี่แอนว่ะ ด้า
หืม
มาตัดนี่หน่อยสิ
ตัดอะไร
เนี่ย
ตัดลวดตัดลวด
เอากรรไกรตัดบ่
เอากรรไกรตัดบอกมันจะตรงอันนี้เด้นี่เด้แนวหนีบอันนี้เด้
เออ
แนวหนีบอันนี้แอนเอาเข้าไปข้างในออฟฟิศบ่
เออนั่นดิ
ทุบเลยใช่ไหม
ยะ ฮะ
ทุบทีเดียวเลยใช่ไหม
มันต้องแบ่ง
มา
มาประดามา
ฮะนี่เด้นี่
ไปทำไมไปกึบให้เขาฮะ
นี่นี่มันตบเดียวทีเดียวเลย
เออไปเอาตัวนั้นก็ได้ไป
โอ้ยอันนั้นให้ง่ายแล้ว
ฮะ
กึบรถกึบรถ
อันนั้นให้ง่าย
อะ
ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะมันใหญ่
งานละเอียดเราก็เป็นงานหยาบเราก็เป็น ไม่หยัง ไอแอนมันเอาเข้าไปข้างในออฟฟิศน่ะ ได้หลายปานใดมันเอาแนวตัดไปหรือเปล่า แปลว่ามันแล้วแล้วทางนั้นเนาะมันจะมาเห็นอันนี้ เราก็ร้อย ให้มันยดย้อยย้อยย้อย มันเป็นไปทางเดียวกัน แบบนี้นะคะแล้วมันก็จะ หมุน
วาวไป
เอาไปเลย คือเอาก็ว่าไป
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่ฮะโอ้โห
ดูดิ
มัน
เอาไปให้เขาประกอบ
ไม่ใช่งานของเราเลยนะ
บัดนี่
เราก็ไม่ใช่แนวของเราด้วยแต่เราก็ต้องฝึก
เออ
อะไรให้ใครประกอบ
ฮันเด้
ป้าดากับป้าที่บ้านบอก
เออกับ
อืมพูด
เจ้าก็ไปเฮ็ดกับคู่หูเจ้าแหละเจ้าก็ไปจับแหละ
บ้ากันไม่ได้ปานนี้ป่านะ
เอาไปจับซื้อๆก็จับแล้วเราก็มัดแหม่ บ่ให้มันปีนทำแหม่
ไม่ได้ปานนี้เด้อผู้ขา
แล้วเราคือบ่เอาอันแนวนี้ออกมาให้ซั่น
มาใครมีความสามารถ
ฮันเด้หันจะยื่นให้รัฐบาลเราก็บ่ต้องเที่ยวขึ้นเที่ยวลงตัว เออยื่นให้เราแล้วล่ะก็มัดเครื่องกลาง
ก็ต้องเอางานนี้ให้ผ่านก่อน
งานร้อยนี่บ่
เผื่อ เออก็ต้องเอางานนี้ให้ผ่านก่อน
โอ้
เผื่อจะได้เอาไปทำโอที
<laughs> อย่าสิบอสเราเอากล่องเพนเลยไป เบิ่งเราเราสิใจอ่อน <laughs> อย่าเราแลกยายพง
เฮ้ย มองนางก็มีหาเนาะ เฮาห้อยไปแล้วแล้วเฮาหอดมองเลยมัน
เบิ่งแล้วมันก็เริ่มโหมเอาข่อยอันน่ะข่อยกะเอาแล้วแต่เจ้าอยากเฮ็ดส่ำใดก็ได้
หอดเลยบ่
บ่ได้คอดบ่ได้คอด
ปะไว้เลยบ่
มันก็บ่หลุด ถ้าจะเหลือจงไว้ ข่อยเอาแค่แขนข่อยสองแขน ที่จริงอะห้อยคาพวงเลยก็ได้ ถ้าบ่อยากตัด ถักเตอร์ เราต้องทำสีทองให้สำเร็จก่อนนะ วันนี้เราต้องแบ่งทีมแบ่งงานกันแล้ว
เย้ได้แล้วอันหนึ่ง <laughs>
เห็นอยู่ว่าดอกไม้
เอ้ยนี่ข้างล่างนี่ละดอกไม้งามป้าทั้งคุณก็งาม ป้าดอกไม้งามประทานนางบัดมีงามเลยเว้ย
เป็นน้ำได้เฮ้อ
สวัสดีค่ะสวัสดียามแลงนะคะวันนี้เราก็มานั่ง อยู่ที่สวนดอกไม้นะคะ
สวัสดียาม
มาเรียนรู้งานใหม่ค่ะ
เราก็ จะร้อยไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเอาอัปเดตให้ FC ได้เห็นเดี๋ยวว่า
นี่เรียนรู้งานใหม่นะคะคือร้อยโพเงินโพธิ์ทองนะคะ
เราหายไปไหนทำไมเงียบจัง
งานนี้ขาแข็ง
เรา เอาไม่เห็นคลิปไอ้นั่นหนูบอก โอเคนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ
อืม เดี๋ยว